ร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เราไม่พอเราไม่เป็น
ร้องไม่เพราะไม่เป็นไรต้องการฟังตอนนี้ เป็นเธอได้ไหมแล้วก็อะไรต่อปะ ฮะ แล้วม้าเงียบกิ๊บ
ไม่รู้
ป้าเปิดไมค์แล้วม้าปิดไมค์ คอดดี <laughs>
หมั่นไส้ว่ะไอ้ซองจดหมายรูปหัวใจเนี่ย
มันใช่มันตรงจุดหมายหัวใจเนี่ย
ไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
เราไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ม้า หาสาวไหน พโยมะ ทางคิดที่ดีมากก่อนเลย
พาลูกหาเมียทุกวันเลย
ไม่ได้สักที การที่ไปเจอมาใหม่เชียงมาใหม่
อ่าพ่อแม่ลูกมาช่วยกันหาเมียลูก
พี่พี่อายุเท่าไหร่พี่
ยี่สิบ
เหมือนอายุสิบสี่สิบสามเลย เด็ก
ยี่สิบสาม
เด็ก
อย่าไปยอม
ไม่ถึง ป้าดูนี่
ซึมไหมซึมไหม
ป้า
มา มัน <laughs> ลูก
ป้ามาดูนี่เร็ว
มาจีบผู้ชาย
เกินนั่นนะม้าเอ้ยป้าเจอไหมป้า เจอไหม นี่ยิงเลยเออซัดเลยป้า การที่ม้าทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะม้า เป็นเธอได้ไหม เฮ้ยเจอสาววิ่งผ่าน ต้องตามสิครับรออะไรล่ะ อันนี้ เดี๋ยวไม่ค่อยคิดชง เอาไปหนึ่งใจเดี๋ยวค่อยให้อีกหนึ่งใจ
เอาจะแจมกับกูเหรอ
อ่าป้างอน ไปง้อเลย ไป ป้างอนแล้วม้าไปง้อเลย
เอาคนแก่งอนเหรอ
เออเพิ่งรู้
แล้วทำไม มันหัวโตวะ
มาไปเร็วไปง้อป้า
ทำไมมันหัวโตอะ
อ้าวม้าไม่สนใจป้า คนเดียวหนู
ป้าเขาจ้องสาวอยู่
ใช่มั้ง
ทำเป็นนิ่งให้ลูกกับม้าคิดว่างอนแต่ที่แท้จ้องจะกิน
จริงๆอ่ะม้าไม่ได้ส่งมาหามาหามาหาเมียให้ผมหรอกเขาหาให้ตัวเองมากกว่า
น่าถ้าทางจะใช่นะ ม้ามันหายไปไหนแล้ว
ไปอยู่กับป๊าแล้วเนอะ
ไปถ่ายคลิปดีกว่าแบ็กเมย์ทำอะไรกันวะสองคนนี้ทำอะไรทำอะไร
พี่พี่มีผัวแล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมมีอะไรจะถาม